สวัสดีค่ะ พี่ต้องนะคะ ร้านคณะสุขคอฟฟี่ค่ะ ทางร้านมีความยินดีต้อนรับน้องๆนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยมหิดลนะคะ ให้เข้ามาอยู่ร่วมเป็นส่วนหนึ่งของชุมชนตำบลเขาทอง ทางชุมชนมีความยินดีที่มีน้องๆเข้ามาในชุมชน อยากให้น้องๆได้เข้ามาสัมผัสวิถีชีวิตของชุมชนตำบลเขาทอง จะได้รับรู้ถึงความ เป็นกันเอง อบอุ่น เอื้อเฟื้อ และเราทุกคนยินดีมากๆค่ะที่น้องๆจะเข้ามาเป็นส่วนหนึ่ง ถ้าน้องๆต้องการเมนูกาแฟหรือว่าเครื่องดื่มอะไรก็ทางร้านยินดีให้บริการ หรือต้องการปรึกษาเรื่องอื่นๆ ที่เขาทองทางร้านคณะสุขก็ยินดีด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่ชื่อพี่ปัดร้านอาหารครัวน้องกิฟนะ ยินดีต้อนรับน้องมหิดลทุกคน ถ้าหิวเมื่อไหร่ก็แวะมานะคะ ที่ครัวน้องกิฟเขาทองอยู่ตรงข้างวัด พี่เปิดตั้งแต่ 8 โมงถึง 2 ทุ่มครึ่ง เชิญน้องๆทุกคนเลยนะ มาแวะมากินได้ บริการดีอร่อยอาหารสะอาดจ้า
สวัสดีจ้า สวัสดีน้องๆทุกคนนะคะ นี่เป็นตลาดนะคะ ยินดีต้อนรับน้องๆทุกคนที่มาศึกษาอยู่มหาลัยมหิดลนะคะ ถ้าอยากกินขนมอะไรก็แวะมาร้านนี้นะจ๊ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีน้องๆทุกคนนะคะ ปีนี้ปีที่ 10 รุ่นที่ 10 แล้วเนาะที่กลับมาอยู่ที่นี่ยินดีต้อนรับกลับมาเป็นส่วนหนึ่งของตำบลเขาทองเนาะให้หิวช่วงเย็นแวะมาที่ร้านนะร้านร้านยำตำบอลอยู่หลังหลวงพ่อวัดใต้นะคะ มีร้านยำแล้วก็ร้านข้าวของแม่ด้วย รับรองว่าอร่อยแน่นอน เผ็ดด้วยถึงใจ แล้วเจอกันนะคะ
ยินดีต้อนรับนักศึกษานะคะพี่โอ๊คเขาทองค่ะ ขายผักขายสดของสดทุกอย่างจ้าใหญ่ที่สุดในนี้ค่ะ ราคาถูกจ้า ยินดีต้อนรับนะคะ
สวัสดีค่ะ พี่ดีมนะคะ ยินดีต้อนรับน้องนักศึกษา เด็กใหม่มหิดล สู่ชุมชนเขาทองบ้านเราหมู่5ค่ะ พี่ดีมนะร้านอยู่ตรงออกก่อนถึงทางรถไฟนะ มีข้าวมันไก่ข้าวขาหมูก๋วยเตี๋ยวหมูไก่เนื้อหมูตัวผู้ตัวเมียสั่งได้หมด ใช่ไหมคะสำหรับพี่ดิมนะศุกร์เสาร์ที่พี่ดิมจะมีหม่าล่าปลาเผาแล้วก็ของทานเรน สามารถซื้อได้จึงมาก สุดท้ายนะคะ ยินดีต้อนรับเด็กมหิดลสู่เขาทองของเรา ขอบคุณค่ะ
ค่ะสวัสดีต้อนรับเข้าสู่เซเว่นชุมชนเขาทองนะคะ เซเว่นเรามีบริการส่งถึงที่นะคะ มี ส่งได้ตั้งแต่6โมงถึง2ทุ่มค่ะฝนตกฟ้าร้องก็สั่งได้นะคะ แต่ถ้าฝนตกก็รอนานหน่อยนะคะ ต้องสั่ง rate ขั้นต่ำ100 บาทนะคะอย่าสั่งน้ำเยอะนะคะ สงสารไรเดอร์ค่ะยินดีต้อนรับ น้องๆทุกคนอีกครั้งนะคะ